นะสามสิ่งทำให้ผู้หญิงหมดแรงดึงดูดว่าอะไรที่ทำให้เราหมดแรงดึงดูด สิ่งที่ทำให้เราหมดแรงดึงดูดมี 3 สิ่งด้วยกัน สิ่งแรกเลยนะ คือคุณเนี่ยสูญเสียทักษะทางอารมณ์ อันดับแรกเลยเราสูญเสียทักษะทางอารมณ์ เราเป็นคนที่ไม่ดิ่งสุดก็ปี๊ดสุด แล้วเนี่ยแหละมันหมดแรงดึงดูด คุณเชื่อไหมคะว่ามันไม่ใช่เฉพาะในทางความสัมพันธ์เท่านั้นนะ ในทางความสัมพันธ์ไม่มีใครที่ชอบผู้หญิงที่อารมณ์เยอะเกินไป มันสื่อถึงความไม่มั่นคงทางอารมณ์ มันสื่อถึงอารมณ์ที่มันไม่เสถียรและมันอยู่ด้วยยากใช่ไหมคะ ต่อให้คุณเป็นคนที่สวยขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณมีอารมณ์ที่มันไม่เสถียรไม่น่าสนใจ ไม่น่าดึงดูดนึกออกไหม อ่ะอารมณ์ที่มันไม่เสถียรคือมันเป็นอารมณ์ที่สองขั้วสองขั้วคือ โอ้โห เป็นขั้วสูงและขั้วต่ำ แต่มันไม่ได้ใช่ทางที่ดีอ่ะ มันเป็น negative อ่ะนึกออกไหมคะ มันเป็นเชิงลบนะอ่ะมันเป็นเชิงลบนะ แล้วมันก็สูงแล้วมันก็ต่ำ รุนแรง เจ้าอารมณ์ในใครเป็น เจ้าคิดเจ้าแค้น negative แบบต่ำๆ ก็คือเป็นพวกดราม่า ขี้หึง อารมณ์เหวี่ยงอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแรงดึงดูดอะไรเลย ผู้หญิงที่สุดโต่งทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันคือความไม่สมดุลทางอารมณ์ เวลาที่มันไม่สมดุลทางอารมณ์เนี่ยในทางความสัมพันธ์มันก็ไม่น่าสนใจ หมายความว่าพฤติกรรมมันจะส่งออกมาจากสภาวะภายใน เวลาที่คุณอารมณ์ไม่ดี เพราะว่าสภาวะภายในคุณรู้สึกขาดบางอย่างใช่ไหมคะถ้าคุณแสดงอารมณ์ที่รุนแรงมากๆเนี่ยมันคือการที่คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มันสภาวะมันไม่นิ่งทั้งหมดนะ ที่เกิดอารมณ์เนี่ยเกิดมาจากความคิด ความคิดทำให้คุณเกิดอารมณ์นะ ความคิดของคุณถ้ามันไม่ work มันก็จะเกิดอารมณ์ที่มันแบบไม่เสถียร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกำลังจะบอกก็คือ ควรสร้างจากภายใน ต่อไปข้อที่ 2 คืออะไร สิ่งที่ทำให้คุณสูญเสียแรงดึงดูดคือ คุณสูญเสียความเป็นเด็ก เคยได้ยินปะคุณมีเปลือกของความเป็นมนุษย์ของความเป็นผู้ใหญ่ที่มาหุ้มคุณเวลาที่คุณโต คุณใช้ชีวิตมาในแต่ละช่วงอายุคุณเนี่ย คุณก็จะถูกเปลือกของความเป็นมนุษย์โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้นที่แข็งมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นมาห่อหุ้มคุณใช่ไหม มันทำให้คุณลืมความเป็นเด็กน้อยในตัว แล้วความเป็นเด็กหญิงน้อยในตัวคุณรู้ไหมว่ามันคือความแบบบริสุทธิ์ มันคือพลังที่สูงมากในการดึงดูด คุณสังเกตเห็นเด็กไหม คุณชอบไหม เด็กน้อยที่มันน่ารักน่ารักอะสำหรับคนที่ชอบเด็ก เพราะมันมีความรู้สึกเหมือนอุ้ยใสจังเลย น่ารัก ดูแบบมันทำอะไรที่แบบน่ารักน่ารักอะอันนั้นคือความเป็นเด็ก เวลาที่คุณเสียความเป็นเด็ก คุณจะไม่มีmoment ที่แบบน่ารักจังเลยอ่ะจะไม่มี คุณจะแบบเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลา คุณจะส่ง energy แบบรังสีอำมหิต รังสี <laughs> อำมหิตคือแบบโหชีวิตกูต้องไป กูต้องถูก กูต้องขับเคลื่อนชีวิต กูกลัวกูไม่รอด กูโตแล้ว เดี๋ยวมีบิลค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่ค่านั่น เวลาที่คุณมี energy ของความที่มันไม่ใช่เด็ก มันจะทำให้คุณแบบ คือมันจะแสดงออกถึงความขึงขัง มันคือ inner child energy มันคือ energy ของความเด็กน้อยทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปเรียนในคอร์สนี้ ถ้ายังไม่ get เนี่ย Divine Feminine เนี่ย เพราะอะไร เพราะคอร์สนี้มันสอนการเป็นระดับพลังงานภายใน สอนให้คุณเป็นในระดับพลังงานภายใน เวลาที่คุณเป็นได้จริงๆ มันจะเกิดการดึงดูดที่สูง แต่ถ้าคุณยังเป็นไม่ได้ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะขาดแคลนคุณไม่พอใจในตนเอง คุณอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง คุณรู้สึกมันไม่สมดุลในทางของพลังงานเขาเรียกว่า wounded feminine wounded feminine มันคือพลังงานที่บาดเจ็บอะพอพลังงานที่มันบาดเจ็บมันก็จะแสดงออกมาโดยพลังงานและแสดงออกมาทางความคิดอารมณ์พฤติกรรมและการกระทำนั่นแหละนะมันทำให้คุณแบบเกิดเป็นผู้หญิงที่บางทีก็เนี่ย เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวไม่พอใจเดี๋ยวขาดแคลนเดี๋ยวน้อยใจมันคือ needy อ่ะ needy คือขัดสนพอขัดสนก็ต้องการมากๆเป็นคนที่แบบอยากอยากอยากก็ถึงให้ไปเรียนในคอร์สนี้ไงเพราะจะสอนให้สมดุลพลังงานที่ครูบอกว่าหลายคนรู้ว่าจะต้องอารมณ์ดีอารมณ์จะต้อง upward spiral เนี่ยแต่ทำไม่ได้ไปเรียนเพิ่มเนาะสำหรับใครที่จะลงทะเบียนนะคะคอร์ส Divine Feminine คอร์สหญิงขั้นเทพราคาวันนี้ 15,900 บาทแต่ถ้าแล้วก็เดี๋ยวครูแนะนำให้ไปเรียนเพิ่มอีกคอร์สหนึ่งคือจิตวิทยามหาเสน่ห์อันนี้ก็จะเป็นวิชาเพิ่มเสน่ห์ในโลกภายนอกเป็นใช้ควบคู่กันถ้าคุณอยากเอาไปใช้ในทางความสัมพันธ์แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นนะเพราะความมีเสน่ห์คือแรงดึงดูดอะไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จากการกระทำจากโลกภายนอกมันไม่ได้เป็นการประดิษฐ์หรอกแต่มันเป็นการรู้จิตวิทยาและเอามาใช้งานได้อย่างแบบถูกต้องการใช้เสน่ห์ของเรามันไม่ได้เอาไว้ทำร้ายใครมันเอาไว้สร้างคุณสมบัติที่ดีให้กับตนเองมันไว้ใช้เพื่อการดึงดูดเอาไว้ใช้เพื่อความให้มันมีสีสันในชีวิตอันนี้มันควรจะต้องมีในโลกภายนอกแต่โลกภายในมันก็จะต้องมีด้วยเพราะว่าโลกภายนอกดีอย่างเดียวจริตจะก้านสวยงามเก่งแต่ภายในไม่ได้ก็ไม่ work อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปเรียน2คอร์สนี้ก็แล้วกันนะ2คอร์สนี้จะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ขั้นสุดเลยเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่แบบทวีคูณแบบมหาศาลนะเอาจริงๆนะราคาแพ็คคู่โปรโมชั่นพิเศษ2คอร์สนี้นะฮะจากราคาเต็ม 69,800 บาทวันนี้พิเศษเพียง 29,000 บาทค่ะข้อที่3คือคุณสูญเสียพลังงานเพศหญิงนั่นแหละพลังงานเพศหญิงคือพลังงานที่บ่งบอกถึงการดึงดูดพลังงานเพศหญิงที่คุยที่บอกคือมันคือความศักดิ์สิทธิ์มันคือความ flow ความไหลลื่นความ creative ความสร้างสรรค์ความปัญญาญาณความ wisdom สิ่งที่มันอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ต้อง doing อ่ะไม่ต้องหนักหน่วงไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้ตรรกะไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องควบคุมไม่ต้อง ออกคำสั่งพลังที่ครูพูดมาทั้งหมดมันคือพลังเพศชายแต่ถ้าเป็นพลังงานเพศหญิงคือมันจะ flow มากเลยมันจะอยู่ในสภาวะของการเปิดรับมันจะสั่นสะเทือนด้วยความละมุนมันจะพริ้วไหวมันจะวางใจ energy มันจะสูงสุดๆอารมณ์มันจะ flow สุดๆโอเคเนาะแต่ถ้าคุณยังไม่รู้สึกแบบนั้นน่ะหรือรู้สึกไม่ได้หรือต้องพยายามบังคับอยู่ต้องไปรักษา energy นะต้องไปเปิดพลังงานใหม่